นี่จ้าทุกคนดูตาตรงนี้ร้านริมคลองร้านชื่นอกชื่นใจจ้ะทุกคน นี่จ้าริมคลองด้านนี้เราไปวัดทับทิมแดงได้ นะฮะมีโกหลิวโกหลิวหมูกระทะก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคนเส้นนี้ไปตลาดไทยได้เลยตรงตลาดไทยไอยรานะจ๊ะคลองสองอันนี้คลองสองนี่วัดธรรมกายนี่ไงรั้วกรรมธรรมกายนะฮะรั้วธรรมกาย เนี่ยจ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะ ก็ถ่ายลง YouTube ให้อาจารย์นี่จ้า นี่ดูหมา <laughs> น่ารักมากเลยอายุเท่าไหร่แล้วลูก อายุเท่าไหร่แล้วไหนตอบสิ <laughs> ไม่ตอบไปแล้วเหรอ โอเคโชคดีนะจ๊ะ เดินดีๆรถเยอะนี่จ้ะแม่ค้าร้านนี้ก็จะมีนงมีน้ำมีข้าวโพดข้าวโพดอบเนยกล้วยทับกล้วยปิ้งน้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ นี่จ้ะริมคลองธรรมกายสวยงามนะทุกคน ต้นมะยมนี่แก้เคล็ดนะเนี่ย นิยมชมชอบมิน่าเราเราเลยสะดุดตาปั่นจักรยานผ่านแล้วสะดุดตา ชื่นอกชื่นใจจ้ะทุกคนนี่จ้ะ ถ่ายให้นะฮะทุกคนจ้ะ ร้านที่ดีๆส่งเสริมนะฮะนี่มีกงมีกล้วยประดับนะฮะทุกคนมีน้ำเย็นๆอุ้ยที่มีไข่หอยทากทุกคน นี่จ้ะวัดธรรมกายอุ้ยมีมะมีมะขามด้วยจริงๆแม่ค้าน่าจะทำน้ำมะขามนะเนี่ย โอ้ แค่นี้ก็ยุ่งแล้วเนาะ แค่นี้ก็ไม่ทันแล้วมะขามงามมากเลยเนี่ยทำน้ำมะขาม นะฮะที่ภาคใต้เขาจะมีน้ำมะขามน้ำสับปะรดอะไรประมาณเนี้ย นะฮะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอันนี้คือร้านชื่นอกชื่นใจ บายพี่รุ่ง นะฮะน้ำป่งน้ำปั่นน้ำแอปเปิลเขียวมีหมดชานงชานมกาแฟ องุ่นปั่นก็มีนะจ๊ะนี่โอวัลตงโอวัลตินชามะนงมะนาวชาเขียว เฉาก๊วยก็มีจ้ะ เดี๋ยวจะมีมะม่วงเบาหาดใหญ่อะจ๊ะทุกคน <laughs> มะม่วงเบาหาดใหญ่กินแล้วชื่นใจ นี่จ้ะทุกคนบรรยากาศบ้านสีฟ้าตรงกันข้ามก็เป็นร้าน ของพี่รุ่งบายชื่นอกชื่นใจ นะคะ นี่จ้ะ ตรงนี้จะรถน้อยหน่อยถ้าเป็นเส้นนู้นรถจะเยอะหน่อยมันจะเป็นคู่ขนานกันนะทุกคนเราจะไปบงกชวัดทับทิมตรงนั้นจะมีอชาเศรษฐีด้วยนะตรงนั้นจะมีชาเศรษฐีตรงบงกชสิบอะค่ะบงกชสิบ นะฮะทุกคน เห็นไหมวิวสวยงามทุกคน โอเคเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวจะเมมจะเต็มอีกนะจ๊ะ นะใครจะมาแวะมาเถียนนี้ก็คือข้างถนนนะฮะแต่รสชาติอยู่เคียงข้างใจช่องเล็กๆแต่เราบอกต่อสิ่งดีๆให้กันนะจ๊ะทุกคนจ้ะกาแฟกาแฟน้ำแข็งใสก็มีจ้ะทุกคนปังเย็นก็มีกล้วยปิ้งชุดใหญ่ชุดเล็กจ้ะทุกคนนี่จ้ะ นี่จ้ะโอเคเลยเนาะ